สวัสดีครับชาวราศีพิจิกทุกท่านหรือราศี Scorpio ทุกท่านนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง 12 ราศีรอบประจำเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายน 2563 หรือ 2020 นะครับและขอต้อนรับนะครับชาวราศีพิจิกหรือ Scorpio และชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือ FC ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในchannel นี้นะครับเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนหรือเดือน November 2020 นี้นะครับแล้วก็เป็นเดือนที่ ปลายปีกันแล้วนะเหลืออีกเดือนหนึ่งนะครับก็จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่กันแล้วนะครับความรักของชาวราศีพิจิกเป็นยังไงบ้างครับทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาในใต้ล่างของสคริปต์ Tarot Man บ้างแล้วกันนะครับและแน่นอนนะครับขอ say happy birthday กับชาวราศีพิจิกหรือราศี Scorpio ทุกๆท่านด้วยนะทั้งคนที่ยังโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วก็เป็นแฟน FC กับ Tarot Man มาเยอะนะครับรวมถึง Tarot Man นั้นเกิดราศีพิจิกด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ Happy Birthday ในช่วงของปีนี้และปีหน้าของคุณนะครับขอให้คุณมีความสุขคิดอะไรขอให้คุณสมหวังนะโดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะครับใครที่ยังโสดก็ขอให้คุณได้เจอคู่แท้หรือ soulmate และใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้ความรักของคุณกับเขานะครับได้พัฒนาตัวพัฒนาทิศทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะขอให้ได้เป็นคู่ชีวิตและเป็น soulmate และครองรักกันไปยาวนานนะครับและที่สำคัญขอให้สุขภาพของชาวราศีพิจิกทุกๆท่านนั้นแข็งแรงด้วยแล้วก็มีสติใจเย็นๆนะครับในรอบของปีนี้กับปีหน้านะชาวราศีพิจิกนะครับยังไงก็ขอ Happy Birthday ด้วยแล้วกันนะครับและแน่นอนนะครับว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปของชาวราศีพิจิกหรือ Scorpio นะในรอบเดือน November นะครับโดยแน่นอนนะครับว่า Tarot Man นั้นก็ได้นำไพ่ทาโร่กับไพ่ Oracle นะครับอย่างละสำรับมา reading แล้วก็ clarify นะให้กับชาวราศีพิจิกนะครับทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายน 2020 หรือ 2563 นะครับซึ่งไพ่ทาโร่นั้นก็เป็น Radiant Weight Spirit นะครับเป็นที่เป็นกล่องสีเหลืองนะครับแล้วก็เป็นไพ่ Oracle สำรับใหม่อีกหนึ่งสำรับก็คือ White Light Oracle นะครับก็คือชีวิตด้านสีขาวนะครับเป็นไพ่ Oracle ซึ่งจะมา clarify ให้กับชาวราศีพิจิกนะหรือ Scorpio ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายน 2563 หรือ 2020 นี้นะครับให้ได้แม่นยำชัดเจนแล้วก็ตรงใจกับราศีพิจิกด้วยนะแต่ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับ Tarot Man ด้วยนะครับเพื่อว่าจะได้เป็นกำลังใจนะและท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งติดตามและกดแชร์ให้กับเพื่อนคุณดูนะครับใครที่เกิดชาวราศีพิจิกนะก็จะขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเริ่มทำนาย ในฐานะที่เป็นเดือนเกิดของคุณนะครับในราศีของคุณชาวราศีพิจิกนะเดี๋ยวเราเอาคนโสดก่อนละกันนะอันนี้คือโสดที่โสดจริงๆนะหมายความว่าคุณได้เลิกลาจากคู่ครองของคุณไปแล้วแล้วคุณอยู่โสดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่า Radiant Ways นะครับ Spirit เนี่ยจะ reading อะไรให้กับชาวราศีพิจิกคนที่ยังโสดในรอบเดือน November นี้นะครับดังนั้นการดูเป็นการดูแบบ general reading นะครับดังนั้นไม่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งดังนั้นคุณไม่ต้องไปอินมากมายบางครั้งจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับแต่ถ้าเรามีพลังงานตรงกันคุณก็สามารถที่เอาไปปรับประยุกต์ใช้แก้ไขสถานการณ์ปัญหาความรักของคุณได้นะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกับไพ่ของ Radiant Way Spirit กันนะครับว่า Clarify 3ใบเหมือนเดิมนะครับ Reading ให้3ใบเหมือนเดิมว่าจะเป็นยังไงบ้างชาวราศีพิจิกคนที่ยังโสดนะครับนึกถึงตัวเองไว้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพลังงาน3ใบนะครับของ Radiant Ways นะครับ Spirit นั้นจะบอกอะไรให้กับชาวราศีพิจิกคนที่ยังโสดในรอบเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายน 2020 หรือ 2563 บ้างนะครับ อ่ะอธิษฐานนะครับพลังงาน3ใบมีอะไรบ้าง ใบที่1นะครับเดี๋ยวขอเลือกอีก2ใบนะครับก็ขอให้ชาวราศีพิจิกคนที่ยังโสดในฐานะที่เป็นเดือนเกิดของคุณด้วยก็ขอให้คุณนั้นมีความสุขนะครับแล้วก็คาดหวังในเรื่องของความรักอะไรก็ขอให้คุณได้เจอคู่หรือว่าเจอคนดีๆเข้ามาในรอบเดือนนี้นะแต่ถึงยังไม่ดียังไม่เจอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มาดูในรอบเดือนธันวาต่อไปดังนั้นคุณไม่ต้องไปเครียดมากนะครับอ่ะมาดูพลังงานใบแรกว่าคุณจะเกิดเรื่องอะไรบ้างชาวราศีพิจิกคนที่ยังโสดเป็นไพ่ Seven of Pentacles นะครับเป็นไพ่7เหรียญนะแน่นอนนะครับในช่วงต้นเดือนชาวราศีพิจิกคนที่ยังโสดเนี่ยคุณอาจจะคิดในเรื่องของเกี่ยวกับการงานการเงินไหมหรือว่าคุณค่อนข้างจะกังวลอะไรเกี่ยวกับในเรื่องตัวเองหรือเปล่านะครับดูเหมือนกับว่าคุณกำลังจะมี plan มีการเตรียมแผนในเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการหาเงินหรือว่าจะเป็นในเรื่องธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะดูเหมือนกับว่าชาวราศีพิจิกคนที่ยังโสดเนี่ยหรือ Scorpio คนที่ยังโสดเนี่ยคุณจะคิดในเรื่องเกี่ยวกับโครงการหรือว่าโครงงานเกี่ยวกับชีวิตของตัวคุณเองนะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ดีนะครับมันมีผลที่จะสำเร็จได้ถ้าตัวคุณเองเป็นคนที่ลงไม้ลงมือกระทำหรือกระทำให้มันเกิดขึ้นให้เป็นรูปธรรมนะครับก็จะมีสิทธิ์ที่เกิดขึ้นนะดังนั้นชาวราศีพิจิกในช่วงต้นเดือนอาจจะค่อนข้างดูแลตัวตนตัวเองอยู่พอสมควรว่าตัวเองนั้นอยากจะทำอะไรนะครับหรือคิดที่จะหาหนทางอะไรบ้าง ให้กับชีวิตของตัวคุณเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับมาดูใบที่2กันใบที่2ขึ้นไพ่ Four of Swords นะครับหรือไพ่4ดาบนะ แน่นอนนะครับว่าชาวราศีพิจิกในช่วงตั้งแต่วันที่ 15 ไปแล้วเนี่ยคุณเองต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการผิดหวังนะหรือการที่ทุ่มเทอะไรเกินไปนะครับอะไรก็แล้วแต่ในสถานการณ์ในเรื่องของการงานการเงินเพราะว่าไพ่มันขึ้น7เหรียญหรือ Seven Pentacles เนี่ยนะครับ มันก็เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนหรือคิดในเรื่องของเกี่ยวกับการหาเงินนะครับหรือว่าการคาดหวังในเรื่องการเงินเนี่ย ถ้าเป็นการลงทุนใหญ่ๆเนี่ยสำหรับชาวราศีพิจิกหรือ Scorpio คนที่ยังโสดเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรจะชะลอไปก่อนนะประวิงเวลาไปก่อนนะครับดังนั้นคุณอาจจะต้องดูในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ความพร้อมของตัวคุณเองนะครับเพราะในกรณีว่าถ้าเกิดคุณลงทุนลงแรงอะไรไปใหญ่ๆแล้วเนี่ยมีเกณฑ์สูงมากๆที่ชาวราศีพิจิกอาจจะมีเกณฑ์ในการล้มเหลวในเรื่องของธุรกิจตรงนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่มีประสบการณ์ในเรื่องทางด้านตรงนี้ก็ดีนะครับหรือว่าคุณทำผิดพลาด ไม่สามารถที่จะสู้คู่แข่งได้อะไรประมาณนี้นะดังนั้นอยากให้ชาวราศีพฤศจิกคนที่ยังโสดใจเย็นๆนะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำนะฮะอย่าเพิ่งผลีผลามในการทำอะไรลงไปและอีกในหนึ่งเนี่ยให้ระมัดระวังด้วยตั้งแต่วันที่15พฤศจิกายนไปเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการล้มป่วยได้เป็นในลักษณะของการปวดหัวตัวร้อนหรือว่าโรคประจำตัวของคุณนั้นกำเริบขึ้นมานะครับแนะนำว่าคุณไปทำบุญลงศพในช่วงเดือนนี้หน่อยนะจะเป็นการดีนะครับใบที่3ขึ้นไพ่6ถ้วยครับ Six of Cup นะฮะ อาจจะมีเรื่องอะไรดีๆเข้ามานะสำหรับชาวราศีพฤศจิกคนที่ยังโสดนะครับอันนี้ผมบอกไว้นิดนึงสำหรับใครที่มีแฟนเก่าหรือว่าคนที่ว่าเคยคบกันไปแล้วแล้วเลิกลากันไปแล้วเนี่ยนะครับประมาณตั้งแต่ช่วงวันที่15พฤศจิกายนถึงวันที่30ของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีสิทธิ์ที่คนรักเก่าหรือว่าแฟนที่อาจจะห่างหายไปนานนะครับคุณไม่ได้เจอเจอนานๆนะจะมีเกณฑ์ในการติดต่อสื่อสารกลับมาหรือว่าจะมีเกณฑ์ในการได้เจอเจอกันโดยบังเอิญโดยที่คุณนั้นไม่ได้นัดหมายเอาไว้หรือไม่ได้คาดหมายเอาไว้ด้วยนะดังนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับดังนั้นไพ่เนี่ยมันจะโดดเด่นในเรื่องทางด้านความรักเกี่ยวกับคนรักเก่าๆอดีตคนรักเก่าๆหรือว่าคุณสองคนอาจจะแค่เริ่มต้นในการคบกันในสมัยก่อนและมีเหตุต้องแยกย้ายกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นความรักเก่าๆหรือคนเก่าๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะกลับมาหาคุณนะดังนั้นชาวราศีพฤศจิกคนที่ยังโสดเนี่ยนะครับถ้าคุณนึกถึงคนรักเก่าหรือว่าคุณยังคงรักคนรักเก่าของคุณอยู่นะครับหรือว่าคนที่คุณเคยได้รู้จักและเคยชอบพอกันแล้วก็มีเหตุต้องให้พลัดพรากจากกันนะครับยังไงก็ดีนะเขาเรียกว่าคุณจะได้มีเกณฑ์ในการได้เจอเจอกันโดยแบบปาฏิหาริย์นะครับและที่สำคัญก็มีเหตุที่ว่าอาจจะทำให้คุณกับเขาได้เจอเจอกันแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ในการที่จะต้องสร้างความสัมพันธ์กันด้วย ดังนั้นนะครับเกี่ยวกับคนรักเก่ามีสิทธิ์สูงมากอีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นไปได้ว่าชาวราศีพฤศจิกหรือ Scorpio คนที่ยังโสดในรอบเดือน November เนี่ยครึ่งเดือนหลังก็คือตั้งแต่15ไปถึง30ของเดือนพฤศจิกาเนี่ยชาวราศีพฤศจิกคนที่ยังโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะคืออาจจะเป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับเขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากประมาณสัก 4-5 ปีเป็นต้นไปนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ในการปฏิความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักมีการเริ่มต้นของความรักนะครับดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยชาวราศีพฤศจิกเนี่ยเตรียมเฮนิดนึงนะเพราะว่าคุณจะมีหัวใจค่อนข้างพองโตแล้วก็มีความรู้สึกที่สดชื่นในเรื่องของความรักมากขึ้นหลังจากที่ผ่านมาคุณอาจจะห่อเหี่ยวมาตลอดนะครับหรือว่าคิดในเรื่องลักษณะของแง่ negative หรือว่าแง่ลบในเรื่องของความรักจนมากเกินไปทำให้ตัวคุณเองนั้นอาจจะปิดใจก็เป็นไปได้แต่ในครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนะครับหรือเดือน November เนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนเก่าๆหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นยังไงในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ต้องมาดูในช่วงของเดือน December หรือว่าเดือนธันวาต่อไปนะว่าคนที่คุณเจอในเดือนนี้หรือคนเก่าที่คุณเจอในเดือน November เนี้ยมันจะ continue ความสัมพันธ์ไปได้มีความ success ได้มากน้อยขนาดไหนหรือมีความสำเร็จได้มากน้อยขนาดไหนซึ่งเดือนหน้าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ขอเตือนชาวราศีพฤศจิกด้วยว่าไม่ควรจะลงทุนทำอะไรมากเกินไปนะครับ และในกรณีว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมบางคนนะฮะชาวราศีพิจิกบางคนที่กำลังมองหางานอยู่เป็นไปได้ว่าคุณจะได้รับข่าวดีหรือว่าบริษัทเก่าๆที่คุณเคยไปสมัครไว้อาจจะมีเกณฑ์ในการติดต่อคุณมาก็ได้หลังจากวันที่15พฤศจิกาถึงวันที่30นะครับเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะการเงินที่คาดหวังมันจะโฟลว์ขึ้นนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่30ดังนั้น1-15ของเดือนพฤศจิกายนนั้นยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ยังไงก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนั้นสำเร็จสมหวังอย่างที่คุณคิดเอาไว้ละกันนะเพราะว่าในฐานะที่เป็นวันเดือนเกิดของคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนั้นเจอความรักที่ดีๆเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอนะชาวราศีพิจิกประมาณ 80% ทีเดียวนะครับในรอบเดือนพฤศจิกาหรือ November นี้นะก็ขออวยพรให้คุณสมหวังละกันนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าหรือคนรักที่อายุเด็กกว่าคุณเนี่ยมันสามารถที่จะเข้ามาในชีวิตคุณได้และทำให้หัวใจของคุณนั้นพองโตนะครับแล้วก็มีการเริ่มต้นปฏิความสัมพันธ์ในเรื่อง ความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับคุณอาจจะรู้จักเขาในออนไลน์หรือว่ารู้จักเขาในลักษณะว่าเพื่อนติดต่อหรือคุณไปเจอโดยบังเอิญยังไงก็แล้วแต่ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ดังนั้นเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าในเดือนนี้คุณจะได้เจอใครไหมนะครับแม้กระทั่งเพื่อนเก่าๆของคุณในเดือนนี้ก็จะกลับมาคืนดีด้วยนะใครที่โกรธกันไปกับเพื่อนเก่าๆหรือไม่ได้เจอเพื่อนเก่าๆมานานแล้วนะครับมีสิทธิ์ที่คุณจะได้เจอกันคราวนี้เดี๋ยวมาดูไพ่ของ White Light Oracle กันบ้างนะครับว่าจะ clarify อะไรให้กับชาวราศีพิจิกหรือ Scorpio คนที่ยังโสดในรอบเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายน 2020 หรือ 2563 นะเดี๋ยว Tarot Man เปิดให้1ใบนะครับ clarify ขึ้นมาว่า The Tower of Venus นะครับ The Tower of Venus เป็นภาพค่อนข้างสวยนะครับเป็นแนว surrealistic นะสำหรับนี้นะฮะ The Tower of Venus นะครับมันบ่งบอกว่าดาววีนัสหรือดาวศุกร์เนี่ยนะครับดาวศุกร์ก็คือความสุขนะครับความรักนะฮะอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกเนี่ยมันได้เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกคนที่ยังโสดแล้ว นะครับดังนั้น The Tower of the Venus นะครับบ่งบอกว่าคุณตกอยู่ภายในโลกของดวงดาวของวีนัสหรือว่าดาวศุกร์เนี่ยได้เข้าหาชาวราศีพิจิกแล้วนะครับเป็นไปได้เลยว่าในเริ่มต้นของเดือนนี้นะครับในเดือนพฤศจิกายนคุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจ หรือคนเก่าของคุณนั้นมีเกณฑ์ในการย้อนกลับมาหาคุณมากนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 80% เลยนะนั้นคุณดูไปแล้วกันนะว่าพลังงานของไพ่เนี่ยจะแม่นกับคุณมากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะชาวราศี Scorpio หรือพิจิกนะครับคนที่ยังโสดที่นึกถึงคนรักเก่าๆหรืออยากกลับมาคืนดีหรือมาสานความสัมพันธ์กับคนรักเก่าๆเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาจะกลับมาไม่ว่าคุณจะติดต่อเข้ามาก็ดีหรือเขาจะติดต่อคุณมาก็ดีนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่าอาจจะได้มาพูดมาจากันนะครับแล้วก็มาทำปรับความเข้าใจกันอะไรหลายสิ่งหลายอย่างทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะตรงนี้เราก็ต้องลุ้นนะครับดังนั้นอิทธิพลของไพ่ The Tower of the Venus บ่งบอกว่าความรักหรือดาวของความรักได้เข้ามาหาชาวราศีพิจิกหรือ Scorpio คนที่ยังโสดแล้วดังนั้นคุณมีเกณฑ์ที่ได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีการเกิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆนะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยนะครับว่าคุณจะมีความจริงใจหรือเปิดใจได้มากน้อยขนาดไหนด้วยยังไง Tarot Man ก็ขอให้คุณสำเร็จแล้วกันนะกับความรักที่คุณสมหวังที่คุณคาดหวังเอาไว้นะครับใครที่ไม่ได้เจอก็ขอให้ได้เจอในเดือนนี้นะแล้วก็ขอ Happy Birthday กับชาวราศีพิจิกคนที่ยังโสดด้วยนะครับมีความสุขมากๆนะเอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูชาวราศีพิจิกหรือ Scorpio คนที่มีคู่อยู่แล้วกันบ้าง นะครับไม่ว่าคุณจะคบกันในสถานะไหนแต่งงานกันก็ดี ไม่แต่งงานกันก็ดีนะหรือว่าอยู่คบกันแบบไปไปมาๆนะครับหรือว่าความสัมพันธ์มันสถานะอาจจะยังชัดเจนหรือไม่ชัดเจนแต่ประการใดเนี่ยเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ของ Radiant Ways นะครับ Spirit นั้นมา reading ให้กับชาวราศีพิจิกหรือ Scorpio คนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายน 2020 หรือ 2563 นี้นะครับดังนั้นขอให้ชาวราศีพิจิกนึกถึงคนรักของคุณไว้นะเดี๋ยวเรามาดูในรอบเดือนเกิดของคุณนะครับแล้วก็หลังวันเกิดของคุณไปแล้วเนี่ยคุณระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยจะไปในทิศทางที่ดีไหมนะครับอ่ะนึกถึงคนรักคุณไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพลังงาน3ใบเช่นเคยนะ ขอให้พลังงานของชาวราศีพิจิกนะครับกับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้คุณสำเร็จในความรักในรอบเดือนนี้นะครับใครที่มีประเด็นหรือที่โกรธกันก็ขอให้มาคืนดีกันไม่เข้าใจหรืออยู่ไกลกันก็ขอให้ได้มาเจอกันในเดือนนี้ด้วยนะครับพลังงานเลือด3ใบเช่นเคย อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับอีก2ใบ ชาวราศีพิจิกนี่สับให้สดๆเลยนะครับแล้วเปิดให้เลยนะดังนั้นขึ้นอยู่กับตามไพ่เลยนะครับว่าพลังงานไพ่เนี่ยจะขึ้นมาในทางดีร้ายยังไงบ้าง ถ้าดีก็ถือว่าเราก็มาเตือนกันนะครับแต่ถ้าร้ายเราก็มาเตือนกันหรือให้คุณปรับพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้นอ่ะเราได้3ใบละมาลุ้นแล้วนะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วชาวราศีพิจิกมาดูพลังงานใบแรกนะครับกับ Radiant Ways Spirit ว่าจะขึ้นอะไรบ้าง ว้าว Queen Pentacle นะครับราชินีเหรียญครับชาวราศีพิจิกคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง15เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะหรือมีเกณฑ์ในลักษณะของการค้าขายของคุณนะค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีนะครับหรือการคาดหวังอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานมีสิทธิ์มากๆเลยที่มันจะไปในทิศทางที่ดีมากๆแล้วก็ใครที่กำลังรอเงินก้อนใหญ่อยู่นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้การเจรจาสื่อสารกับใครก็แล้วแต่ขอให้คุณไปสื่อสารกับผู้หญิงที่มีอายุนะครับผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าคุณหรือมีอำนาจมากกว่าคุณสามารถที่จะช่วยเหลือในบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือสิ่งที่คุณไม่สบายใจอยู่ในชีวิตนะครับดังนั้นราศีพิจิกหรือ Scorpio คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคุณค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของงานกับเงินมากนะโดยเฉพาะคนที่มีกิจการส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าค้าขายของคุณค่อนข้างจะไปได้ดีทีเดียวนะครับดังนั้นคุณจะให้เวลาในการทุ่มเทกับเรื่องของการงานแล้วก็การเงินค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นช่วงของการเงินที่เป็นช่วงขาเข้าด้วยนะครับก็อยากให้ชาวราศีพิจิกหรือ Scorpio คนที่มีคู่อยู่แล้วนั้นเนี่ยขอให้คุณเก็บเงินแล้วก็ manage บริหารเงินให้ดีๆแล้วกันนะสำหรับความรักยังไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูพลังงานใบที่2กันต่อแล้วกันนะโอ้พลังงานใบที่2ขึ้น10ดาบเลยนะครับ Ten of Swords นะฮะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้คนรักของคุณกับคุณเนี่ยระวังในลักษณะของเกณฑ์ในการทะเลาะกันในเรื่องของการเงินการทองนะให้ระวังนิดนึงนะครับขอให้คุณมีความอดทนให้มากๆนะชาวราศีพิจิกนะครับเพราะว่าไพ่10ดาบเนี่ยมาติดกับในเรื่องของการเงินติดกันในเรื่องของผลประโยชน์นะครับดังนั้นต้องดูว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณได้มีหุ้นส่วนหรือว่าทำธุรกิจอะไรกับคนรักของคุณหรือเปล่านะจะมีเกณฑ์ในการผิดใจกันนะครับหรืออีกในหนึ่งมีไพ่10ดาบเกิดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะแปลไปได้ว่าคนรักของคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันนะครับเพราะว่าคนรักของคุณก็ไปสนใจเรื่องงานคุณเองก็ไปสนใจเรื่องงานหรือเป็นไปได้ว่าคนรักอาจจะนำปัญหามาให้กับคุณก็ได้ขอลุ้นใบที่3นะครับว่าจะเป็นยังไงอ่ะ Ace of Wands ครับเป็นไพ่1คทา ถามว่ามีเกณฑ์ในการเลิกกันไหมเท่าที่ผมเห็นนะครับรู้สึกว่าในเดือนนี้คุณจะมีเรื่องผิดใจกับคนรักของคุณนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์เป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการเงินหรือเป็นในเรื่องของผลประโยชน์หรือการแบ่งปันผลประโยชน์อะไรที่มันไม่ลงตัวนะครับหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะทะเลาะกันในเรื่องของประเด็นอื่นอย่างเช่นว่าการไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ดีหรือว่าคนรักของคุณนั้นได้ทำตัวแปลกไปหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะครับได้ทำตัวในการห่างเหินกับคนรักของคุณไปแน่นอนว่ามันมีความเบื่อหน่ายๆเซ็งๆนะดังนั้นเป็นอีกหนึ่งนะครับราศีนะคนที่มีคู่อยู่แล้วสำหรับชาวราศีสกอร์ปิโอหรือพิจิกเนี่ยผมแนะนำให้คุณไปทำบุญลงศพเลยแล้วจะดีมากหรือสมทบทุนในการไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะครับอย่างน้อยเดือนนี้ทำสัก3ครั้งนะคุณจะทำเท่าไหร่ตรงนั้นไม่สำคัญขึ้นอยู่กับความศรัทธาของคุณนะครับเชื่อว่าจะลดความแรงในไพ่10ดาบลงไปได้ดังนั้นในฐานะเดือนเกิดของคุณนะครับผมขอทายว่าให้ระมัดระวังในเรื่องทางด้านการมีปากเสียงขนาดขั้นมากถึงขนาดขั้นรุนแรงด้วยนะครับและอาจจะมีเกณฑ์ในการทะเลาะและแตกแยกกันไปแต่ตั้งแต่หลังวันที่15พฤศจิกายนถึงวันที่30พฤศจิกายนเนี่ยไพ่ Ace of Wands เนี่ยมันเป็นไพ่หนึ่งกระทางก็คือการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับดังนั้นถามว่าทะเลาะกันในรอบเดือนนี้จะเลิกกันไหมไม่น่าจะเลิกนะแต่มันมีลักษณะของเกณฑ์ในการปรับความเข้าใจหรือมีเกณฑ์ในการเริ่มต้นหรือว่าให้อภัยให้โอกาสกันใหม่ นะสำหรับชาวราศีพฤศจิกคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันประเด็นที่ เรื่องที่มันหนักหนาสากันหรือว่าเรื่องที่มันเล็กน้อยยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้คุณนั้นใจเย็นและอลุ่มอล่วยและในเดือนนี้ผมขอเตือนชาวราศีพฤศจิกหรือสกอร์ปิโอคนที่มีคู่อยู่แล้วว่าถ้าคุณยอมคู่รักคุณได้คนรักคุณได้ให้คุณยอมไปก่อนนะพยายามอย่ามีปากเสียงพยายามอย่ามีข้อกังขาซึ่งกันและกันนะครับนะแล้วก็ค่อยๆดูไปก่อนเพราะว่าผ่านพ้นวันที่15นะครับของเดือน November หรือเดือนพฤศจิกาไปได้เนี่ยไอความแรงของ10ดาบเนี่ยก็จะลดลงไปละแล้วมันก็จะทำให้คุณกับเขานั้นพูดจากันรู้เรื่องขึ้นนะครับหรือว่า มีการ commitment มีการผูกมัดมีการให้อภัย give a chance นะครับให้โอกาสซึ่งกันและกันมากขึ้นแต่วันที่ 1-15 เนี่ยคนรักอาจจะทำอะไรให้คุณไม่ถูกใจบ้างหรือว่าทำตัวห่างเหินบ้างหรือคนรักของคุณนั้นอาจจะมีปัญหานะครับและทำให้คุณนั้นต้องไปช่วยเหลือเขาและทำให้คุณรู้สึกอารมณ์เสียมากๆหรือหัวเสียมากๆเลยในตรงนี้ ก็ขอให้คุณนั้นให้โอกาสและให้อภัยคนรักเอาเป็นว่าในเดือนนี้ถ้าคนรักทำอะไรผิดไปหรือทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรนะครับถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณสามารถรับได้ในตรงนี้คุณสามารถให้อภัยเขาหรือเธอได้คุณก็ให้อภัยไปเพราะว่าความรักใน relationship ของคุณกับเขาเนี่ยมันไม่เลิกกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันยัง continue ไปอีกได้ต่อๆไปนะครับได้อีกนานนะ ดังนั้นผมอยากให้ชาวราศีพฤศจิกหรือ Scorpio คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้คุณคิดถึงวันวานเก่าๆนะครับที่คุณกับเขาเคยสร้างกันมาในเดือนนี้คนรักของคุณอาจจะทำตัวงี่เง่าบ้างครับหรือทำตัวไม่ค่อยดีนะฮะหรือแม้กระทั่งอาจจะทำให้คุณผิดหวังก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นใดก็แล้วแต่แต่ส่วนมากจะหนักเน้นไปในเรื่องทางด้านเกี่ยวกับการเงินหรือผลประโยชน์หรืออะไรที่เป็นลักษณะของความไม่ค่อยมีเวลาให้กันมากกว่าจะเป็นเรื่องของประเด็นมือที่3หรือว่าบุคคลที่3นะครับดังนั้นถ้าถามว่ามีบุคคลที่3ไหมมันไม่ถึงขนาดขั้นนั้นยกเว้นว่าคู่ที่มีบุคคลที่3ก็จะเป็นความรักที่มัน มีประเด็นเหมือนเดิมนะครับก็คือคนรักของคุณยังไม่ตัดสินใจสักทีหรือว่าอาจจะทำอะไรที่ไม่สมควรในการทำนะครับในเรื่องของความรักนะไม่ว่าคุณจะทะเลาะอะไรกันขนาดไหนหรือแม้กระทั่งคุณจะเอาชนะกันขนาดไหนนะครับบางคู่เนี่ยต้องให้ระมัดระวังในเรื่องทางด้านการตบตีหรือการทำลายร่างกายกันด้วยทาโร่แมนค่อนข้างเป็นห่วงนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับเพราะว่าเดือนที่แล้วของคุณก็ดูไม่ค่อยดีนักนะครับก็คือเดือน October พอมาเข้าเดือน November เนี่ยให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการแบบทะเลาะกันแล้วก็การที่จะต้องแยกกันไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาคืนดีกันอีกดังนั้นถามทาโร่แมนว่าจะเลิกกันไหมไม่เลิกกันหรอกครับเดี๋ยวคุณสองคนพอใจเย็นลงกันก็จะกลับมาคืนดีหรือให้โอกาสกันอีกนะดังนั้นเพื่อไม่ให้ปัญหามันเกิดขึ้นคุณไปทำบุญลงศพหรือไปสมทบทุนไถ่ชีวิตโคกระบือและขอให้คุณนั้นเดือนนี้ขอให้คุณใจเย็นๆมากๆขอให้ผ่านวิกฤตในช่วงเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายนนี้ให้ได้นะครับและทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะไปได้ด้วยดีนะขอให้คุณมีความอดทนและขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกหรือ Scorpio คนที่มีคู่อยู่แล้วในฐานะที่เป็นเดือนเกิดของคุณด้วยนะครับดังนั้นมันอาจจะเกี่ยวข้องว่าใกล้วันเกิดของคุณมันอาจจะมีเรื่องทำให้คุณไม่สบายใจหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้หรืออาจจะทำให้คุณใจร้อนตัดสินใจอะไรผิดพลาดนะครับดังนั้นต้องระวังนิดนึงนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในไพ่ White Light Oracle กันบ้างนะครับว่า White Light Oracle เนี่ยจะ clarify นะครับอะไรให้กับชาวราศีพิจิกหรือ Scorpio คนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายน 2020 หรือ 2503 นะครับเดี๋ยว Tarot Man เปิดให้1ใบนะ ไพ่ขึ้นมาเป็นนะครับOptis นะครับอ่านว่า Optis นะครับ Optis นี่มันหมายความว่าเกี่ยวกับในเรื่องของความเชื่อมั่นหรือความเชื่อใจในตัวเองนะครับการเชื่อนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงของเดือนนี้ Tarot Man บอกไปแล้วนะดังนั้นบอกไปแล้วว่าการ clarify เนี่ยหรือการ reading ในเรื่องของความรักให้กับชาวราศีพิจิกคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับดังนั้นในเดือนนี้คุณอาจจะมีปัญหาหรือมีประเด็นกันได้ซึ่งถ้าเกิดขึ้นแล้วขอให้ชาวราศีพิจิกนั้นเชื่อคำทำนายนี้นะครับแล้วก็ใจเย็นนะพยายามอารมณ์อร่วยให้ได้นะครับอย่าใช้อารมณ์เป็นหลักนะครับอะไรถ้ายอมได้ให้อภัยคนรักของคุณให้อภัยเลยเพราะว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ พิสูจน์จิตใจของคุณด้วยพิสูจน์ความรักของคุณหรือเป็นแบบทดสอบความรักของคุณนะครับดังนั้นไพ่เนี่ยตัวนี้มันบอกว่าความเชื่อใจความเชื่อมั่นในตัวเองก็ดีนะครับแต่ว่าความเชื่อมั่นในตัวเองนั้นคุณจะต้องเชื่อในเรื่องของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณจะต้องเชื่อใจซึ่งกันและกันด้วยนะแล้วก็คำทำนายที่ทาโร่แมนนั้นบอกไปนะครับมันบอกถึงการเชื่อในเรื่องของความคิดของคนอื่นด้วยในกรณีว่าความรักของคุณมีปัญหาในเดือนนี้คุณอาจจะไปปรึกษากับเพื่อนของคุณหรือกับคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องความรักมากกว่าหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นนักพยากรณ์ก็ดีนะครับถ้าเขาเตือนอะไรในทิศทางที่ดีขึ้นมาหรือเตือนอะไรในลักษณะว่าพยายามใจเย็นและอารมณ์อร่วยก็ขอให้คุณทำตามนั้นนะครับอย่าใช้อารมณ์เป็นเหตุนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณมีเกณฑ์ในการใช้อารมณ์เป็นเหตุเนี่ยผมบอกได้เลยว่าความรักของคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะบัดพังพินาศได้ แต่มันจะเสียเวลาทำให้คุณสองคนนั้นต้องมาปะติดปะต่อหรือมาสานความสัมพันธ์คือดีโดยต้องใช้เวลานะครับดังนั้นทาโร่แมนไม่อยากให้เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกหรือราศีสกอร์ปิโอคนที่มีคู่อยู่แล้วนะดังนั้นนะครับคุณจงเชื่อใจในตัวของคุณเองแล้วก็เชื่อใจคนอื่นแล้วก็เชื่อใจในคนรักของคุณและสถานการณ์ความรักของคุณด้วยอย่าลืมนะครับคิดถึงวันวานเก่าๆที่ดีๆอะไรที่คุณเคยกระทำดีกันมาก่อนโดยเฉพาะคู่ที่คบกันมานานหลายๆปีแล้วเนี่ยทาโร่แมนอยากให้คุณอลุ่มอล่วย กับคนรักของคุณให้โอกาสกับความรักของคุณเองนะครับเชื่อเหลือเกินว่าเดือนต่อๆไปก็จะเป็นทิศทางในทางที่ดีขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะแต่เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่สุดๆในรอบปี 63 หรือปี 2020 ก็ได้นะครับเพราะว่ามีอิทธิพลของไพ่10 ดาบขึ้นมานะ ยังไงทาโร่แมนนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกนะครับหรือสกอร์ปิโอคนที่มีคู่อยู่แล้วนะในรอบเดือนพฤศจิกาหรือ November นี้ถึงจะเป็นเดือนเกิดของคุณขอให้คุณให้ระวังไปทำบุญอย่างที่ทาโร่แมนบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นการสมทบทุนในการ ไถ่โคกระบือหรือว่าจะสมทบทุนในเรื่องของโลงศพก็ได้หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับความเป็นความตายนั้นจะดีมากๆอย่างน้อยเดือนนี้ไปทำ3ครั้งนะครับคิดว่าเคราะห์อะไรร้ายๆเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นดีหรือว่าจากเคราะห์ที่มันหนักๆเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นเบานะครับและที่สำคัญการมีสติแล้วก็ความนิ่งเงียบความใจเย็นเป็นเรื่องที่สำคัญในรอบเดือนนี้มากๆอดทนให้มากๆนะครับยังไงทาโร่แมนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วและคนโสดด้วยนะ นี่คือภาพทำนายโดยรวมนะครับของชาวราศีพิจิกหรือสกอร์ปิโอทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะครับในรอบเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายน 2020 หรือ 2563 นะดังนั้นสำหรับชาวราศีพิจิกท่านไหนนะครับหรือชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือและ FC ทุกๆท่านท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าเกิดเรามีพลังงานที่ตรงกันแล้วคุณคิดว่าแม่นนะคุณก็สามารถที่จะโทรเข้ามาจองดูดวงกับทาโร่แมนได้นะครับผมยังมีคิวว่างๆให้กับชาวราศีพิจิกและชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือและท่านผู้ชมเข้ามาใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมจะเป็นเข็มทิศ guideline โดยไพ่ทาโร่นะครับแล้วก็ไพ่ oracle ซึ่งคุณอาจจะต้องทึ่งเพราะเราจะค้นหาทางออกให้กับในเรื่องของความรักของคุณนะครับยังไงก็โทรจองคิวกันเข้ามาแล้วกันนะและสำหรับใครนะครับที่ ต้องการจะ add ไลน์นะครับก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาได้ซึ่งอยู่ในสคริปต์ใต้ล่างนะหรือว่าจะโทรเข้ามาจองคิวกับทาโร่แมนก็ได้หรือจะพิมพ์เข้าไปใน Facebook นะครับคำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by ทาโร่แมนคุณก็จะเห็นกิจกรรมของทาโร่แมนบางส่วนและสามารถที่จะจองคิวเข้ามาในตรงนั้นด้วยยังไงก็ add เข้าไป Facebook หรือ add เข้าไปใน Line นะฮะหรือจะโทรสอบถามก็ยินดีครับยังไงในช่วงของ Happy Birthday นี้ก็ขออวยพรอีกทีนะครับขอให้ชาวราศีพิจิกหรือราศีสกอร์ปิโอทั้งคนที่โสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วขอให้คุณมีความสุขและสำเร็จสมหวังในเรื่องความรักขอให้คุณผ่านสถานการณ์เลวร้ายหรือสถานการณ์ที่มันหงุดหงิดไปได้ใจเย็นๆนะครับในรอบของเดือนนี้นะแล้วก็ขอให้เดือนต่อๆไปขอให้คุณนั้นสำเร็จในเรื่องของความรักแม้กระทั่งในเรื่องของงานและเงินและสุขภาพของคุณด้วยนะครับขอขอบคุณราศีพิจิกทุกๆท่านที่เคยติดตามกันมาตลอดนะครับว่าเป็น FC เหนียวแน่นที่ผ่านมาเลยนะทาโร่แมนขอกราบขอบคุณจริงๆนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับในYouTube กันได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนหน้าชาวราศีพิจิกทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงของปลายปีนะครับเดือนธันวาแล้วความรักของคนโสดและคนที่มีคู่ของชาวสกอร์ปิโอหรือพิจิกจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะ สำหรับเดือนนี้ก็ขอให้รักษาสุขภาพเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ Happy Birthday นะครับชาวราศีพิจิก รักนะครับชาวราศีพิจิกครับ สวัสดีครับ
เริ่มต้นด้วยความสวยงามเมื่อเธอเข้ามาในชีวิตฉัน ก็เปลี่ยนเป็นความรักและความผูกพัน มีฉันมีเธอ ก็คิดว่าเธอคือคนที่ใจ ใฝ่หา ที่รอมาแสนนาน ก็คิดว่าฉันคือคนที่เธอต้องการ เลยให้ไปทั้งใจ เพิ่งรู้ว่าฉันเองเข้าใจ ผิดคิดว่าเธอรักกันมากมาย แต่สุดท้ายเพิ่งรู้ตัวเองว่าไม่ใช่คนของใจ เป็นได้แค่คนข้างเวลา มาให้ความหวังกันทำไม ก็ไม่ใช่คนสำคัญเธอมีใครแล้วทำไมต้องเข้ามาทำร้ายกันมาให้ความรักความทรงจำและทำให้ฉันต้องช้ำใจ วันนี้ฉันขอเดินจากไป เหลือไว้แค่ความทรงจำ ถึงฉันจะรักเธอมากแค่ไหน แต่ฉัน คงอยู่ต่อไป ไม่ไหว มาให้ความหวังกันทำไม เมื่อไม่ใช่คนสำคัญ ถ้ามีใครแล้วทำไมต้องเข้ามาทำร้ายกันมาให้ความรักความทรงจำและทำให้ฉันต้องช้ำใจ วันนี้ฉันขอเดินจากไป มาให้ความหวังกันทำไมเมื่อไม่ใช่คนของใจ เธอมีใครแล้วทำไมต้องเข้ามาทำร้ายกันมาให้ความรักความทรงจำและทำให้ฉันต้องช้ำใจ วันนี้ฉันขอเดินจากไปให้มันเหลือไว้แค่ความทรงจำ